ข่าวพระค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ อามัดป้องผีเปล่าเสียตัวตนคลั่งหลังสามในครั้งนี้ อามัดดิยันโรตัวริมเส้นแมนยูปกป้องเคชโค้ชบริเวณอาโมริมที่เคยเสียงแข็งให้ตายยังไงก็ไม่เปลี่ยนระบบจากสามประการหลังตัวกลางแต่เกมเสมอกับบอร์นมัธ สี่ต่อสี่ เมื่อวานนี้กับมีช่วงที่ยืนแผนแบ็กสี่คนโดยแข้งไอวอรี่โค้ชมองว่าเป็นการปรับตามหน้างานหาใช่ที่จะลืมอัตลักษณ์ของตนไม่โดยเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในเมื่อวานนี้แมนยูนั้นปรับเป็นกองหลังยืนสี่คนเมื่อไม่ได้ครองบอลนำไปสู่การตั้งคำถามว่าเพราะเปลี่ยนระบบไปมาส่งผลให้เก็บได้เพียงหนึ่งแต้มในครั้งนี้ใช่หรือไม่ทางดาวเตะไอวอรี่โคสก็โต้แย้งบอกว่าระบบก็แค่บนหน้ากระดาษเท่านั้นถึงหน้างานจริงๆก็ปรับตำแหน่งการยืนอยู่แล้วผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับคู่ต่อสู้นะอามัดได้กล่าวผ่านทางด้านของ เอ็ม ยู ที วี โดยเรานั้นเล่นตามคู่ต่อสู้บางครั้งก็เล่นในระบบ สี่ สี่ สอง บางครั้งก็เล่นในระบบ สาม สี่ สาม บางครั้งก็เล่น สี่ สาม สาม บางทีคนภายนอกอาจจะมองไม่เห็นในฐานะที่เป็นทีมเราสามารถปรับเปลี่ยนได้แต่ระบบการเล่นไม่สำคัญสำหรับเราวันนี้เป้าหมายคือการชนะเกมดังนั้นเราเองก็รู้สึกผิดหวังจริงๆแต่ในขณะเดียวกันเรานั้นก็ได้หนึ่งแต้มมาและจากนั้นเราก็จะได้เตรียมตัวสำหรับเกมต่อไปเราเองนั้นรู้ดีนะว่าสามารถชนะได้ในช่วงนัดล่าสุดในครั้งนี้และเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังเป็นอย่างมากที่เรานั้นได้เพียงแค่หนึ่งแต้มผมคิดว่าเมื่อเราเสียประตูไปสองประตูติดกันในช่วงครึ่งหลังก็เลยรู้สึกกดดันที่จะต้องกลับมาสู่เกมอีกครั้งในครั้งนี้เราทำได้ สี่ต่อสาม อีกครั้งแต่เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังเมื่อเราไม่ชนะในเกมเกมนี้นะเพราะถ้าเราเก็บชัยก็จะอยู่ในอันดับที่ดีกว่าในตารางคะแนนแต่การเสมอไม่ใช่เรื่องแย่การแพ้ต่างหากที่คือเรื่องแย่ที่สุดแมนยูมีทั้งหมด ยี่สิบหก แต้มเท่ากับคริสตัลพาเลซลำดับทำโควต้าแชมเปี้ยนลีกทีมสุดท้ายแต่ว่าประตูได้เสียเป็นรองเพียงแค่หนึ่งเม็ดเท่านั้นเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะอนาคตแมนยูใกล้เข้ามาแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับอารันยังไงบอสผีไม่หวั่นขาดบานเกมก่อนจะเยือนกับทางด้านของวิลล่านะโดยรูเบน อาโมริมเฮดโค้ชของฝั่งแมนยูใจดีสู้เสือก่อนเกมที่จะเยือนกับแอสตันวิลล่าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมทีมซึ่งชนะต่อเนื่อง หก นัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งขุมกำลังของทัพปีศาจแดงก็ล่อยหรออีกต่างหากโดยแมนยูเพิ่งเสมอกับบอร์นมัธไป สี่ต่อสี่ นัดเมื่อวานนี้โดยที่กองกลางการอสกาเซเบโรรับใบเหลืองด้วยเท่ากันสะสมไปแล้วมากถึง ห้า ใบในฤดูกาลนี้ก่อนช่วงเดือนกุมภาพันธ์ต้องติดโทษแบนห้ามแข่งหนึ่งนัดไหนจะยังคงสามแข้งที่ต้องเตะแอฟริกันคัพออฟเนชั่นอย่างนุแซมาซารุอุยไบรอันเชเอมเบโมและก็อามัดชิดิยันโรบวกกับสองประการหลังประสบการณ์สูงอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์มัชไทเดริกและก็มีอาการบาดเจ็บก็ยิ่งทำให้การเยือนวิลล่าพาร์คนั้นท้าทายเข้าไปอีกแต่ว่ากุนซือในวัย สี่สิบเอ็ด ปีรายนี้พยายามใจดีสู้เสือเข้าไว้ เราจะเตรียมตัวให้พร้อมรับความท้าทาย อาโมริมได้กล่าวกับ เอ็ม ยู ที วี เราทราบอยู่แล้วว่าหลายทีมต้องเสียผู้เล่นทีมอีกทีมเช่นเดียวกัน หลายทีมก็เผชิญปัญหานักเตะเดี้ยงเช่นเดียวกัน เราแค่จำเป็นต้องลุยสู่นัดต่อไป ด้วยความรับผิดชอบที่ต้องสู้และชนะเกมในครั้งนี้ให้จงได้ การแก้ปัญหาหน้างานนั่นแหละครับ คือส่วนที่สนุกของการเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน เราเองนั้นจะพยายามหาทางแก้ไขปัญหาด้วยตัวผู้เล่นที่เรามีอยู่ หลังจากฤดูกาลที่ผ่านมา ผมคิดว่าเราเองนั้นพร้อมที่จะรับมือกับทุกสิ่งที่พวกเขาจะแสดงออกมา ดังนั้นเรามาเดินหน้าต่อไป และก็จะพยายามหาทางทำประตูในรูปแบบที่แตกต่างออกไป ซึ่งงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรแมนยูของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเรือนั้นดูแล้วชอบนะ พร้อมที่จะเข้าไปลุมแย่งตัวฟรีของมาร์คเกคีเมื่องานนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้คือทีมล่าสุดนะฮะ ที่พร้อมที่จะร่วมวงในการแย่งลายเซ็นกองหลังมาร์คเกฮีจากทางด้านของคริสตัลพาเลซเมื่อนักเตะหมดสัญญาสิ้นสุดฤดูกาลนี้ แม้ทราบดีว่าต้องแข่งขันกันอีกหลายทีมก็ตามที โดยการรายงานข่าวของ The Times Sports บอกว่าซิตี้อาศัยเกมเยือนเซลเฮิร์ฟพาร์คซึ่งคว้าชัย สามต่อศูนย์ เมื่อช่วงสัปดาห์เช็คคุณภาพเซนเตอร์แบ็กวัยเบญจเพสไปเลย ซึ่งแม้ว่าเกฮีจะไม่สามารถช่วย The Eagle เก็บคลีนชีทได้ แต่เรื่องคุณภาพฝีเท้า ภาวะภาวะผู้นำ และก็ความเป็นแข้งคมกรน ตอบโจทย์ฝ่ายบริหารซิตี้ที่มองไว้เป็นตัวแทนในระยะยาวของจอห์นสโตน โดยงานนี้ทางด้านดังนั้นพร้อมเสนอตัวให้กับนักเตะพิจารณาเมื่อช่วงปลายซีซั่นแบบเรียกว่ายินดีอัพค่าเหนื่อยจากเดิมเท่าตัวนะฮะ ไม่รวมโบนัสในการที่จะเซ็นสัญญา และก็โบนัสความภักดี แต่ก็ต้องติดตามด้วยนะว่าเกฮีนั้นจะคล้อยตามที่ เอ ที เอช หรือไม่ เพราะว่ายังคงมีทางเลือกอย่าง ลิเวอร์พูล บาเยิร์นมิวนิก บาร์เซโลนา และก็เรอัลมาดริดนั้นกำลังขายขนมจีบให้ในเวลานี้ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ใครจะได้ไป แมนยู แมนซิตี้ แล้วก็ลิเวอร์พูลนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แมนยูเสมอ สี่ต่อสี่ หลังอย่างรั่ว ลัมเมนเซฟแต้มในครั้งนี้ ตัดเกรดแข้งผีเกมเจ๊าเดือดเดอะเชอรี่นะ เมื่องานนี้ตัดเกรดแข้งผีกันสักหน่อยนะฮะ เมื่อปีศาจแดงแมนยูแชร์แต้มกับพนักของฝั่งบอร์นมัธแบบสุดมันหลังเสมอกันไป สี่ต่อสี่ ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันจันทร์ที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา และนี่คือผลสอบของลูกทีมโรเบนอาโมริมแต่ละคนในแมตช์นี้ ซึ่งจะมีทั้งเล่นดีและก็เล่นแย่นะ โดย สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นในครั้งนี้ก็จะมีทางด้านของเซนเนอร์รัมเมนนะฮะ ถึงแม้ว่าอาจจะเสีย สี่ ประตูแต่ถ้าไม่ได้เขาเนี่ยทีมอาจจะแพ้คาบ้าน หลังจากที่โชว์เซฟสำคัญ สองหนในช่วงทดเจ็บด้วยซ้ำไป ได้ไป เจ็ด คะแนน เรนนี่โยโรยังคงนิ่งแถมจังหวะการเล่นดูช้ากว่าคู่แข่งในหลายครั้ง ได้ไป ห้า คะแนน ไอเดนเทฟเฟน งานนี้เปิดเปิดช่องว่างให้กับคู่แข่งโจมตีง่ายไป ยังต้องพัฒนากันอีกเยอะ ได้ไป ห้า คะแนน ลุคชอไม่ใช่เกมที่ดีสำหรับเจ้าตัวสักเท่าไหร่นักโดนคู่แข่งเจาะทางฝั่งตนเองเกือบตลอดทั้งเกมแถมเป็นคนทำพลาดเองเต็มๆจังหวะที่เสียประตูแรกในครั้งนี้ได้ไป สี่จุดห้า คะแนนอามาติยันโรโขกจ่อๆให้กับทางทีมขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วโดยรวมแล้วถือว่าเกมค่อนข้างจะดีโดดเด่นที่ความขยันมุ่งมั่นและก็ความจี๊ดจ๊าดได้ไป เจ็ดจุดห้า คะแนนกาเซมิโร่โขกทำประตู สองต่อหนึ่ง แต่เกมรับต่ำกว่ามาตรฐานช่วยเบรกเกมต่างแดนแดนกลางบอร์นมัธไม่ค่อยอยู่นะได้ไป หกจุดห้า คะแนนบรูโน่ เฟอร์นันเดสมีผลงานส่วนตัวที่ดีเหมือนเดิมเปิดลูกเตะมุมให้กับกาเซมิโร่โขกประตู สองต่อหนึ่ง ก่อนจะยิงฟรีคิกสุดงดงามช่วยทีมตามตีเสมอ สามต่อสาม ตลอดทั้งเกมและก็สร้างโอกาสมากถึง ห้า ครั้งซึ่งมากที่สุดในเกมในครั้งนี้ได้ไป แปด คะแนน จิเอโก ดาโบรดคอสบอลได้อย่างยอดเยี่ยมจังหวะได้ประตู หนึ่งต่อศูนย์ ถือเป็นเกมที่เจ้าตัวนั้นเปิดบอลเข้าตาจริงๆได้ไป หกจุดห้า คะแนนไบรอัน เอเบโมมีโอกาสแต่ว่าจบไม่ได้นะฮะกำลังอยู่ในช่วง ฟอร์ม drop จริงๆอย่างไรก็ตามอย่างน้อยก็มีส่วนขึ้นเกมจังหวะได้ประตูที่สี่ในครั้งนี้นะ ได้ไป หก คะแนน เมสันเมาส์เกือบจะยิงได้ตั้งแต่ต้นเกมแล้วเล่นบอลฉลาดประสานงานกับเพื่อนได้ดีแต่ก็มีส่วนทำให้ชอนั้นเล่นยากซึ่งนำไปสู่การเสียประตูตามตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ได้ไป หกจุดห้า คะแนน มาชิอุสคุนยาถือเป็นเกมที่น่าประทับใจเล่นเกมรุกได้อย่างดุดันจบสกอร์ประตู สี่ต่อสาม ได้อย่างเฉียบขาดแถมขยันช่วยเล่นเกมรับได้ดีเอาตัวรอดตามสถานการณ์ยากยากยากเก่งในครั้งนี้ได้ไป แปด คะแนนส่วนตัวสำรองในครั้งนี้ก็จะมีคอบบี้เมนูแทนที่กาเซมิโร่งานนี้ถึงจะแม้มีส่วนในจังหวะที่ทีมเสียประตูที่สี่แต่การเล่นโดยรวมถือว่าไม่เลวนะช่วยให้เกมแดนกลางของทีมดูมีพลังมากขึ้นได้ไป หกจุดห้า คะแนนเบนจามินเชสโกจังหวะการเล่นไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนักได้ไป ห้า คะแนนริซันโดมาร์ติเนสต้องปรับจังหวะการเล่นอีกพอสมควรเข้าถึงคู่แข่งช้าไปหน่อยในจังหวะที่ทีมเสียประตูที่สี่ได้ไป ห้า คะแนนโจชัวเซอร์ซีแทนที่เอเบโมไม่สามารถให้คะแนนได้แล้วก็แพทริกเดอร์กูแทนที่ชองานนี้ไม่สามารถให้คะแนนได้ในครั้งนี้เช่นเดียวกันครับนี่ก็เป็นการพูดถึงการตัดเกรดแข้งแมนยูของเมื่อช่วงเช้ามืดของเมื่อวันนี้นะฮะว่าแมนยูนั้นทำเต็มที่สุดแล้วเรียกว่าเกือบจะชนะแล้วนะฮะแต่สุดท้ายก็เสมอไปแต่ก็ยังดีกว่าแพ้ก็ได้กันครับและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ